ผมนายแพทย์เมธา เป็นหมอโรงพยาบาลนี้ตั้งหลายปี ผมลืมไปแล้วว่าไอ้การนอนเต็มอิ่มเนี่ยมันเป็นยังไง วันไหนโชคดีหน่อยก็จะได้กินข้าวครบ3 มื้อ และไม่ว่าวันเกิดไหนๆก็ฉลองในห้องตรวจนี้แหละครับ จะมีคนรู้บ้างไหมว่าไอ้การเป็นหมอเนี่ยมันเหนื่อยขนาดนี้ วันๆก็เจอคนไข้อยู่ไม่มีกี่ประเภทหรอก
ขอโทษนะครับคุณพยาบาล อีกนานไหมครับกว่าผมจะได้ตรวจ
รออีกสักครู่นะคะ พอดีคุณหมอไปพักทานข้าว ตอนนี้กำลังมาแล้วค่ะ ขอเชิญคุณวรวัชระโภคาวัฒนาที่ห้องตรวจ4ค่ะ
ขอโทษนะครับหมอ นี่ผมรอมา3 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วยังต้องมารอหมอไปกินข้าวอีกเหรอ หรือผมต้องไปตรวจคลินิกแพงๆของหมอถึงจะได้ตรวจเร็วๆได้
ใจเย็นๆนะครับคุณ วันนี้ทั้งวันผมก็เพิ่งได้ทานมื้อแรกนี่แหละครับ นี่และนี่ก็รีบที่สุดแล้วด้วยครับ
ผมก็มีอะไรต้องทำเยอะแยะเหมือนกัน ไม่ได้มีเวลามานั่งรอหมอทุกวัน
ครับ วันนี้เป็นอะไรมาครับ เนี่ยคนไข้ประเภทแรก ไม่รู้จะรีบไปไหนนักหนา นี่หมอก็รีบที่สุดแล้วปะวะ เรียบร้อยแล้วครับ รอเรียกชื่อรับยาได้เลยนะครับ
ขอเชิญคุณสองเข็มทองที่ห้องตรวจ4ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอะไรมาครับ
อ๋อ อ้วนค่ะ
ฮะ
ก็อ้วนนะคะแบบน้ำหนักเยอะอะค่ะหมอ
อีนี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย แล้วปกติคุณออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าครับ
ปกติก็มีนะคะเต้นแอโรบิกกับเด็กแว้นแถวบ้านบ้างอะค่ะ
เออ ยังไงเหรอครับ
เออคือแบบ เอาตรงนี้เลยเหรอคะหมอ
ครับ
จะดีเหรอคะ
ขนาดนี้ไม่น่าอ้วนนะครับ
นั่นน่ะสิคะหมอ หมอมียาที่กินปุ๊บแล้วผอมปั๊บเลยไหมคะ
มาแล้วครับ คนไข้ประเภทที่สองประเภทสติไม่ค่อยจะมี บ้าๆบอๆไม่มีโรงพยาบาลไหนเขาจ่ายยาแบบนี้กันหรอกครับ ถ้าอยากผอมหมอแนะนำให้ควบคุมอาหารนะครับ
สรุปคือหมอจะไม่ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดูครับ ผมนี่ตามอารมณ์เขาไม่ทันเลย ไม่เข้าใจเขาจะมาหาหมอทำไม โอ๊ย นี่กูเป็นอะไรเนี่ย
ขอเชิญคุณรองชุติภาสที่ห้องตรวจ4ค่ะ
ครับผม เอ้าหมอสวัสดีฮะ
เป็นไรมาครับ
รถล้ม เจ็บเวอร์
เนี่ยแหละครับเอ้ย เนี่ยแหละครับ คนไข้ประเภทที่สามวันๆไม่ทำอะไร เดี๋ยวสร้างเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่น งั้นขอหมอดูแผลหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
จบสักทีเว้ย หวังว่าพรุ่งนี้คงไม่เจอคนไข้แบบนี้อีกนะ
คุณหมอคะมีเคสด่วนเชิญที่ห้องERด้วยค่ะ
จะไปอย่างนี้นะครับ โอ๊ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับคุณหมอเมทัศน์
เฮ้ย แล้วคุณเป็นใครอ่ะ ผมมาที่นี่ได้ยังไง
เวลา 18:47 นาทีคุณเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ผมมารับคุณไปนรก
นรกเนี่ยนะ มันจะเป็นไปได้ไงวะ ผมเป็นหมอนะ รักษาคนมาตั้งกี่ชีวิต ทำดีมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
แน่ใจเหรอว่าที่ทำมาทั้งหมดอะเรียกว่าความดีงั้นผมจะให้คุณดูอะไร
ไม่รู้จะรีบไปไหนนักหนา นี่หมอก็รีบที่สุดแล้วปะวะ
เย้ป๊าป๊ากลับมาหาหนูแล้วรอตั้งนาน
ป้าต้องรีบไปแล้วนะลูก เดี๋ยวตกเครื่อง
ป๊าป๊าจะกลับไปทำงานแล้วเหรอคะ เดิ นี้ยังกลับมาหาหนูไม่ถึงวันเลย
ขอโทษนะลูก ป๊าไม่สบายเลยไปหาคุณหมอมา ไว้เดือนหน้า ป๊าสัญญาว่าจะกลับมาอยู่กับหนูทั้งวันเลย
ผมเพิ่งได้เข้าใจว่าเวลาของผมนั้นไม่ได้มีค่ามากไปกว่าของใครเลย เวลาของทุกคนมีค่าเหมือนกันหมด ประเภทสติไม่ค่อยจะมี บ้าๆบอๆไม่เข้าใจว่าเขาจะมาหาหมอทำไม
ถ้าเราผอมเราสวย ก็คงมีเพื่อนแบบคนอื่นเขาใช่ไหมอะ แต่จะให้เราเลิกกินได้ยังไง ในเมื่อเวลากินมันเป็นเวลาเดียวที่เรามีความสุขนี่นา
เฮ้ย คนไข้คนนี้อาการเข้าข่ายโรคซึมเศร้านี่นา น่าจะซักประวัติให้ละเอียดกว่านี้ ไม่น่าปล่อยให้เขากลับมาบ้านง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเกิดอาการกำเริบคิดสั้นขึ้นมาแล้วก็ ไม่อยากจะคิดเลย ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง ผมจะทำให้มันดีกว่านี้ วันๆไม่ทำอะไรเดี๋ยวสร้างเรื่องเดือดร้อนให้คนอื่น
เฮ้ยล้อม ไปแว้นกัน
มึงก็รู้กูลาวงการแล้ว
เนี่ยกูเปลี่ยนท่อมาใหม่ ก้อยใหม่ด้วย
เฮ้ยแต่วันนี้ก้อยมันสวยว่ะคืนวงการแป๊บ กูล้อเล่น กูต้องไปส่งน้ำเต้าหู้ให้แม่
ไอ้ล้อไปยังด้วยลีลานั่นแหละน้ำเต้าหู้กูเย็นหมดแล้ว
ฮะแม่ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วนะฮะ
เฮ้ย จะรีบไปไหนวะ
เฮ้ยแม่งล้มว่ะ ไปเถอะพี่
เจ๊เจ็บชิบหายต้องหาหมอแล้วเนี่ย
ไอ้ลอมน้ำเต้าหู้ส่งถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วฮะแม่ เนี่ยเดี๋ยวส่งเสร็จแล้วจะกลับไป ส่งอีก10 เจ้าก็ยังไหว ไม่ต้องห่วงนะฮะ
เออ ก็แล้วไป นึกว่าเป็นรถล้มที่ไหน ส่งเสร็จก็รี กลับมาละข้าทำกับข้าวไว้รอเองมากินด้วยกันเนี่ย
ผมเพิ่งได้รู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นบางอย่างก็ไม่ได้เหมือนสิ่งที่ผมคิดเสมอไป มันมีอะไรที่มากกว่านั้น
คราวนี้คุณรู้หรือยังว่าคุณพลาดอะไร
ครับ ผมรู้แล้วว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวผม ทุกคนก็ต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง ผมเป็นหมอก็มีหน้าที่รักษาคนไข้ แต่จากนี้ผมจะไม่รักษาพวกเขาแค่ร่างกายอีกต่อไป
ในเมื่อรู้แล้วจงกลับไปแก้ไข ผมให้โอกาส
ทุกคนครับ ผมว่า เราไม่จำเป็นต้องตายก่อน เพื่อที่จะได้เกิดใหม่หรอกครับ